ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆมารับชมนะครับ งานขุด โคกหนองนาโมเดลนะครับ พื้นที่สามไร่นะครับ หน้างานตรงนี้อยู่ที่ ตำบลหนองหิน อำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะครับ เป็นเจ้าของที่เป็น เจ้าของฟาร์มนะครับ เพชรไพรีนะครับ ฟาร์มไก่นะครับ ตรงนี้ก็ได้ติดต่อทางเรานะครับ ได้มาขุด แล้วก็ออกแบบพื้นที่นะครับ โปรเจกต์ตรงนี้นะครับ อนาคตก็จะเป็นร้านกาแฟร้านอาหารนะครับ หรือว่าเป็นที่พักผ่อนนะครับ ในวัยเกษียณ หรือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ในอนาคตนะครับ หน้างานตรงนี้นะครับ เราขุดเสร็จประมาณสักสามวันแล้วนะครับ ก็ ตอนขุดเนี่ยก็จะมีฝนตกลงมาบ้างนะครับ มี พายุเข้ามานะครับ มีฝนตกลงมาก็จะ ทำให้พื้นที่ของเราเนี่ยดูแฉะๆหน่อยนะครับ อาจจะมีน้ำขังนะครับ แต่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ดินเหนียวนะครับ พื้นที่ดินเหนียวเนี่ย จะ ไม่พังทลายง่าย เราสามารถที่จะขุดหน้าฝนได้นะครับ ฝนตกลงมาหลายครั้งนะครับ สังเกตได้เลยว่านะครับ พื้นที่ขอบขอบบ่อเรายังคงสภาพเดิมนะครับ ไม่มีการพังทลายนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นข้อดีของพื้นที่ดินเหนียวนะครับ เนี่ยนะครับ รายการขุดตรงนี้นะครับ ก็จะมีบ่อน้ำโมเดลนะครับ ประมาณพื้นที่หนึ่งงานตรงนี้นะครับ ความลึกอยู่ที่หกเมตรนะครับ แล้วก็ เชื่อมต่อด้วยคลองไส้ไก่นะครับ มีความกว้างอยู่ที่สี่เมตร ลึกสองเมตรห้าสิบนะครับ ทุกมุมก็จะมีหลุมขนมครกนะครับ มีฝายชะลอน้ำนะครับ เพราะว่าพื้นที่นะครับจะเป็นพื้นที่ต่างระดับนะครับ เราควรที่จะ ขุด เป็นชั้นเป็นชั้น หรือว่ามีฝายชะลอน้ำนะครับ เวลาน้ำเต็มตรงนี้นะครับ ก็จะไหลลงไปพื้นที่ข้างล่างได้นะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้จะ ไม่มีพื้นที่นานะ เจ้าของที่ต้องการพื้นที่โคกหมดเลยนะครับ มีพื้นที่บ่อ พื้นที่คลอง พื้นที่หลุม แล้วก็พื้นที่โคกปลูกสร้างบ้าน หรือว่าเป็น พื้นที่ปลูกป่านะครับ ได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับเจ้าของที่ได้ สูบน้ำจากสระข้างบนนะครับลงมานะครับ ก็ได้ประมาณสักสามวันแล้วนะนะครับวันนี้วันที่สามนะครับน้ำก็เริ่มเต็มแล้วนะ เนี่ยนะครับ การขุดบ่อน้ำตรงนี้นะครับเราจะขุดเน้นในส่วนของบ่อน้ำตรงนี้นะครับ ดินทั้งหมดที่เราขุดจากบ่อน้ำตรงนี้ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะเหวี่ยงขึ้นมาทำโคกตรงนี้นะครับประมาณหนึ่งงานครึ่งนะครับความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบนะครับเจ้าของที่ต้องการที่จะเป็นพื้นที่ปลูกสร้างบ้านที่พักที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ร้านกาแฟนะครับ แล้วก็เราทำชานนะครับให้ใหญ่เพื่ออนาคตจะนำศาลานะครับเกี่ยวกับศาลาริมน้ำที่เอาไว้ให้ลูกค้าเนี่ย มา ทานข้าวนะครับหรือว่ากินกาแฟนะครับก็สามารถที่จะทำ รอบๆในส่วนของพื้นที่ชานได้นะครับ การขุดแบบนี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในเรื่องของการซื้อดินที่อื่นมาถมนะครับ เราได้ทั้งที่ถมแล้วก็ได้ทั้งพื้นที่บ่อนะครับ อันนี้คือการลดต้นทุนได้นะครับได้ทั้งบ่อน้ำ ได้ทั้งพื้นที่โคกนะครับ พื้นที่ปลูกสร้างนะครับ นะก็สามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางในการ ออกแบบพื้นที่ได้นะครับในการขุดแล้วก็ลดต้นทุนได้นะครับ นี่นะครับ ผมอาจจะไม่ได้เดินรอบพื้นที่นะเพราะว่าเป็นตอนนี้ยังแฉะอยู่นะครับเมื่อกี้ก็ฝนตกหนักลงมาเลยนะครับเดี๋ยว ไปชมภาพมุมบนจากโดรนละกันนะครับในส่วนของรายละเอียดของงานนะครับ ในส่วนของคันล้อมที่นะครับมีขนาดอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด เมตรนะครับเราจะขุดในส่วนของดินจากคลองไส้ไก่นะครับขึ้นมาทำคันล้อมนะครับ ในส่วนของพื้นที่โคกตรงกลางเราก็จะนำมวลดินจากคลองไส้ไก่ที่เราขุดขนาดใหญ่เป็นพิเศษหน่อยนะครับ นำดินขึ้นมาทำโคกนะครับเอาไว้เป็นพื้นที่ปลูกสร้างปลูกป่าหรือว่าจัดสวนได้หมดเลยนะครับในส่วนของพื้นที่ตรงกลางนะครับ ถ้ามองไปแล้วก็เหมือนเกาะกลางน้ำนะครับแต่จะเป็นคลองขนาดประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับรอบพื้นที่นะครับ เนี่ยนะครับ ในส่วนของพื้นที่ข้างหน้าก็จะเป็นพื้นที่ถมขึ้นมานะครับให้เท่ากับระดับถนนนะครับเราจะ ถมทำเป็นพื้นที่จอดรถนะครับหรือว่าเป็นพื้นที่สวนข้างหน้านะครับ สามารถที่จะทำเป็นที่จอดรถปลูกป่านะครับทำเป็นซุ้มต้อนรับนะครับ นักท่องเที่ยวก็ได้นะครับในอนาคตนะครับ เนี่ยนะครับก็ประมาณนี้นะครับกับโคกหนองนาโมเดลพื้นที่สามไร่นะครับอยู่ที่ ตำบลหนองหินอำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะน้ำก็จะเต็มบ่อแล้วนะครับ เราขุดสามชั้นนะชั้น อันนี้ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองก็จมไปแล้วนะครับชั้นที่สามก็จมไปแล้วแล้วก็ตัวเป็นสะดือน้ำก็จมไปแล้วนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการลดการพังทลายได้ดีนะครับให้ปลาเนี่ยสามารถที่จะ ขึ้นมาอยู่ตรงชานบ่อได้นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ สนใจนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานขุดหรือว่าปรึกษาออกแบบพื้นที่นะครับก็สามารถที่จะ inbox มาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับผมได้นะครับทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง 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 หก สาม นะครับหรือ คิว อาร์ Code Line นะครับเดี๋ยวผมจะมี คิว อาร์ Code Line ขึ้นมาให้พี่ๆได้ add ไลน์นะครับมา inbox สอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ การขุดออกแบบพื้นที่นะครับการขุดยังไงให้ save ต้นทุนนะครับ การขุดตามภูมิพื้นที่นะครับ ก็ ตรงนี้ก็ต้องเรียนรู้นะครับ เพราะว่าแต่ละภูมิพื้นที่ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากพี่ๆด้วยนะครับกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
การเกษตรทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงประทานไว้ให้คนไทยทำกิน ให้ดินดีให้พื้นที่ชุ่มชื้นให้เกิดความยั่งยืนต่อเกษตรกรไทย กำเนิดโคกหนองนาโมเดล เกษตรผสมผสานจัดการพื้นที่ทำกิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในที่ดิน ให้เรามีกินอย่างเพียงพออย่างพอเพียงโคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล ทำเกษตรตามศาสตร์พระราชาหนีออกจากปัญหาหนีจากความวุ่นวาย ทั้งวิกฤตโควิดทั้งภัยร้ายออกจากความวุ่นวายมาอยู่กับโคกหนองนา ทำเกษตรผสมผสานที่บ้านเรามีน้ำมีข้าวมีผักมีปลามีอาหารผลไม้ปลูกกินตามฤดูกาลมีความสุขอยู่ที่บ้านครอบครัวสุขสันต์มีโคกหนองนาโคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล